วันนี้มีปลาแปะ อ่ะตัวนี้ ปลาสลิดทะเล ตัวนี้เห็นแม่ค้าบอกว่าปลากระตัก ปากแหลม <laughs> ตัวนี้สามขีด สามขีดสามสิบห้าบาท อันนี้ หก
ปลาเป็ดกี่ตัว
หก หกตัวห้าสิบแปดบาทโอ้ยโอ้ย ตัวนี้เหรอปลากระตัก ปากแหลม ปากแหลมปากแหลม เป็นอย่างนี้ อืมปากแหลม โอเค ตัวนี้ปลาสลิดหิน ตัวนี้สามขีดกว่า สามสิบห้าบาท ตัวเท่าฝ่ามือ ค่ะวันนี้ทำปลาสลิดหินผัดขึ้นฉ่ายนะ มี กระเทียมสับ ขึ้นฉ่ายพริกชี้ฟ้าหั่น หอมใหญ่ หั่น เนื้อปลาสลิดหินนะเดี๋ยวนี้จะเอาไปทอดกรอบ เครื่องปรุงมี พริกไทยป่นน้ำตาลทรายน้ำปลา เต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรมแป้งชุบทอดไปทำกันเลยค่ะ จริงนะคะถ้าจะให้ปลาโค้งสวยงามเนี่ยทอดแบบน้ำมันจมจะดีกว่า อันนี้ทอดแบบประหยัดน้ำมัน แล้วเอาไฟตักวิกนะ ใส่กระเทียมเจียว ใส่ด้วย ใส่หอมใหญ่ ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำตาลทราย ใส่พริกป่น น้ำไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวเราใส่ปลาทอด แล้วก็ใส่พริกใส่ขึ้นฉ่าย ใส่น้ำปลา สักหน่อย หอย ใส่น้ำมันหอย เสร็จแล้ว แค่นั้น เสร็จแล้ว สวยงาม ชิม เอออร่อย